เลือกแต่พริกนะ ขวัญนะแค่ไก่นะ พอกินเสร็จมีการบ่นด้วยนะ มันมันไม่มีน้ำจิ้ม <laughs> ฝืดคอแต่มันไม่มีน้ำจิ้มอะ <laughs> สินเสมอกัน ขวัญนะคำใหญ่แต่ว่ากินง่าย เติ้ลน่ะคำเดียวแต่ว่านั่งแสบไปอีกนานเลย นั่งแสบปากเลยโอ้โห แล้วอย่างเผ็ดเลยส้มตำมันนั้น เมื่อคืนนี้ส้มตำเผ็ดมาก แล้วก็เลือกแต่พริกให้ด้วยนะ นิสัย ก็พี่เติ้ลเขารักหืมพี่นา มันแสบมันแสบ ไอตัวนี้มันแสบ
แต่พริกนะ
เลือกแต่พริกนะ ขวัญนะแค่ไก่นะ พอกินเสร็จมีการบ่นด้วยนะ มันมันไม่มีน้ำจิ้ม <laughs> ฝืดคอแต่มันไม่มีน้ำจิ้มอะ <laughs> สินเสมอกัน ขวัญนะคำใหญ่แต่ว่ากินง่าย เติ้ลน่ะคำเดียวแต่ว่านั่งแสบไปอีกนานเลย นั่งแสบปากเลยโอ้โห
ส้มตำ
แล้วอย่างเผ็ดเลยส้มตำมันนั้น เมื่อคืนนี้ส้มตำเผ็ดมาก แล้วก็เลือกแต่พริกให้ด้วยนะ นิสัย ก็พี่เติ้ลเขารักหืมพี่นา มันแสบมันแสบ ไอตัวนี้มันแสบ
แต่พริกนะ
เลือกแต่พริกนะ ขวัญนะแค่ไก่นะ พอกินเสร็จมีการบ่นด้วยนะ มันมันไม่มีน้ำจิ้ม <laughs> ฝืดคอแต่มันไม่มีน้ำจิ้มอะ <laughs> สินเสมอกัน ขวัญนะคำใหญ่แต่ว่ากินง่าย เติ้ลน่ะคำเดียวแต่ว่านั่งแสบไปอีกนานเลย นั่งแสบปากเลยโอ้โห
ส้มตำ
แล้วอย่างเผ็ดเลยส้มตำมันนั้น เมื่อคืนนี้ส้มตำเผ็ดมาก แล้วก็เลือกแต่พริกให้ด้วยนะ นิสัย ก็พี่เติ้ลเขารักหืมพี่นา มันแสบมันแสบ ไอตัวนี้มันแสบ
แต่พริกนะ
เลือกแต่พริกนะ ขวัญนะแค่ไก่นะ พอกินเสร็จมีการบ่นด้วยนะ มันมันไม่มีน้ำจิ้ม <laughs> ฝืดคอแต่มันไม่มีน้ำจิ้มอะ <laughs> สินเสมอกัน ขวัญนะคำใหญ่แต่ว่ากินง่าย เติ้ลน่ะคำเดียวแต่ว่านั่งแสบไปอีกนานเลย นั่งแสบปากเลยโอ้โห
ส้มตำ
แล้วอย่างเผ็ดเลยส้มตำมันนั้น เมื่อคืนนี้ส้มตำเผ็ดมาก แล้วก็เลือกแต่พริกให้ด้วยนะ นิสัย ก็พี่เติ้ลเขารักหืมพี่นา มันแสบมันแสบ ไอตัวนี้มันแสบ
แต่พริกนะ
เลือกแต่พริกนะ ขวัญนะแค่ไก่นะ พอกินเสร็จมีการบ่นด้วยนะ มันมันไม่มีน้ำจิ้ม <laughs> ฝืดคอแต่มันไม่มีน้ำจิ้มอะ <laughs> สินเสมอกัน ขวัญนะคำใหญ่แต่ว่ากินง่าย